ข่าวดีค่ะของคนที่มีรายได้น้อยยังไม่พร้อมจะซื้อบ้านแต่อยากมีบ้านในทำเลที่ดีแล้วก็เช่าในราคาที่ไม่แพงและเขายังมีอาชีพให้ด้วย
ครับ
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่กระทรวงพม.และก็การเคหะแห่งชาตินะคะได้ทำขึ้นชื่อว่าโครงการบ้านเคหะสุขประชานี้ไม่ใช่โครงการใหม่นะคะเขาทำมาเนี่ยสองโครงการแล้วโครงการแรกเต็มไปแล้ว
อืม
แต่ว่าโครงการที่สองเนี่ยเขาเปิดแล้วนะคะมีคนเข้ามาอยู่อาศัยประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังเหลืออยู่ก็เลยมาประชาสัมพันธ์กันว่าเผื่อใครสนใจแล้วก็คุณสมบัติได้นะคะเรื่องนี้คุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกของรัฐบาลได้เปิดเผยนะคะสำหรับโครงการนี้เนี่ยบ้านเคหะสุขประชาก็จะเป็นโครงการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการอยากมีบ้านแต่ยังไม่พร้อมจะซื้อแต่ทำสัญญาเช่าแทนค่ะแล้วพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีค่าเช่าเริ่มต้นค่ะคุณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ
สองพันบาทมีทอน
มีทอน
อืม
และฝึกอบรมอาชีพให้ฟรีหรือคุณยังได้สิทธิ์ในการไปเช่าแผงขายของ
โอ้ดีจังเลย
ที่ตลาดที่อยู่ตรงข้ามกับโครงการได้ด้วยนะคะโครงการนำร่องเนี้ยมีมาแล้วทั้งหมดสองโครงการด้วยกันจุดแรกก็คือโครงการบ้านเคหะสุขประชาร่มเกล้าอันนี้เต็มไปเรียบร้อยแล้วนะคะในโครงการก็จะมี
ครับ
community mall เล็กๆนะคะปัจจุบันเต็มแล้วอีกหนึ่งโครงการที่จะมาประชาสัมพันธ์กันก็คือโครงการบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุงสามร้อยสองหน่วยบริเวณถนนร่วมพัฒนาหกแขวงลำผักชีเขตหนองจอกกรุงเทพอัตราค่าเช่าเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้อยู่ที่ขนาดของห้องนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้รวมค่าส่วนกลางแล้วด้วยมีพื้นที่ใช้สอย สามสิบถึงห้าสิบ ตารางเมตรนะ
โอ้โห กว้างขวางมากเลยนะ
ใหญ่นะ และในโครงการจะมีตลาดสุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงค่ะซึ่งผู้เช่าอาศัยยังสามารถมีสิทธิ์ในการเช่าแผงเพื่อค้าขายได้นะคะตอนนี้เหลืออีกประมาณ
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันใครสนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการนะคะแต่ว่าขออนุญาตตรวจสอบคุณสมบัติก่อนนะ
อืม
คุณลองฟังดูนะว่าคุณเข้าข่ายหรือเปล่านะคะหนึ่งถือสัญชาติไทยสองเป็นผู้รับผลกระทบจากโควิดสามเป็นผู้ว่างงานครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุสี่บรรลุนิติภาวะและห้ามีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนค่ะ
ครับ
ค่ะ
แหมผมชอบสโลแกนนี้จังเลยเขาบอกว่าภารกิจของการเคหะแห่งชาติไม่ใช่การสร้างบ้าน แต่เป็นการสร้างสังคม โอ้ดีมากนะครับ
อืม ค่ะ